สวัสดีเด้อจ้า เอื้อย Tutaphafan ค่ะ พ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า เบิ่งเอื้อยจะพาย่างออกกำลังกายมาเด้อ ผู้ใดก็ได้ อากาศดีค่ะ มื้อเช้ามันเป็นมืดๆ วันนี้มันออกมานี่มันเป็นอากาศอัน ตอนสักประมาณบ่ายโมงนี่มันเป็นอากาศดีนะคะ อากาศดีก็ย่างบ่ค่ะ ออกกำลังกายบ่ค่ะ แม่นบ่ ก็สไตล์เอื้อย Tutaphafan มาเด้อ ผู้ใดน่ะมาย่างนำหั่น มาเลยจ้า ลุยจ้า ลุย ออกกำลังกายค่ะ เบิ่งอัน ต้นไม้ ต้นไม้ดอกไม้ข้างทาง เบิ่งอันที่เอื้อยย่างนี่ เอื้อยถ่ายเบิ่งเด้อ ดอกไม้ข้างทางนี่จ้ะ ต้นดอกหญ้า อันนี้ก็ดอกไม้ป่ามาได้จ้ะนี่ เบิ่งหลายๆ บรรยากาศเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ไฟข้ามถนนจ้า ข้ามถนน เบิ่งถนนอยู่แถวอันเหือนเอ้ยตุ๊กตาค่ะ โล่งไปหมดเลย เอาค่ะ อ้าว อันนี้ก็ภาค 1 นะคะเนอะ ตอน 1 ค่ะ เอ้ย Tutaphafan พาย่างออกกำลังกาย ตอนที่ 1 เนอะ นี่มาต่อไป ย่างไปจักหน่อย ปิดจักหน่อยก่อนค่ะ จักหน่อยมันน่ะเหิงโพดนะคะ เจอกันนั้นตอนต่อ ตอนที่ 2 ต่อจ้า ขอบคุณได้จ้า